สวัสดีครับพี่ตุ๋งครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุกุลแสงเสดาชื่อเล่นชื่อตงครับผม
เป็นคลังสกลนครเนาะ
เป็นคลังสกลนครครับ
เออ
เอ่อผมไปหาหมอเที่ยวสุดท้ายเมื่อ
เดี๋ยวก่อนนิดนึงตัดสินใจเปิดคลังแล้วเนี่ยมันเกิดจากตอนนั้นเป็นอะไรนะ
ตอนนั้นผมเป็นเอ่อมะเร็งแล้วก็เป็นกรดไหลย้อน เป็นเอ่อ
มะเร็งต่อมน้ำลายใช่ไหมที่เป็นนะฮะ
มะเร็ง มะเร็งต่อมน้ำลายครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นเอ่อกรดไหลย้อน เป็นเอ่อ
เบาหวานความดัน
เบาหวานความดันเอ่อ โรค
ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากอีกโอ้
ต่อมลูกหมากแล้วก็เอ่อฤทธิ์ที่ดวงด้วย
หลายโรคเลย
ริดสีดวงด้วยโอ้หลายโรคเลย
ครับ ตอนนี้ ปกติแล้วยังเหลือแต่ส่วนท้ายคือมะเร็งที่ตับแต่คาดว่าจะดีขึ้นเพราะว่ายังรอผลการไปตรวจครั้งสุดท้ายอยู่
แต่ก่อนขับรถไม่ได้
ครับแต่ก่อนนี่
รอบนี้พอแข็งแรงขึ้นมากินไปกี่เดือนแล้วนี่ครับเนี่ย
แค่เดือนละสองเดือนละบอก
สามเดือน
สามเดือนเนาะ
ครับ
สามเดือนตอนนี้ขับรถไปถึงขอนแก่นได้เองเลยเหรอครับตอนนี้
ไปถึงวังน้ำเขียว
ถึงวังน้ำเขียวเลยครับจากสว่างแดนดินนี่นะครับ
ไม่เกี่ยวเลย โอ้สามสี่ร้อยโลเลยนะ
ครับ
อ้าวล่าสุดคือไป หาหมอที่ขอนแก่น
ติดตามมะเร็ง
ติดตามผลปรากฏว่า
ไปติด ติดตามมะเร็งที่ที่ต่อมน้ำลายหมอรับประกันรับรองออกใบรับรองให้แล้วว่า
ต่อมน้ำ
ผมไม่มีเชื้อมะเร็งที่อยู่ในตัวตรงตรงบริเวณนี้แล้ว
ไม่มีมะเร็งแล้ว
อุ้ยโอ้โหไม่มีเลยเหรอครับ
หมดแล้ว ไม่มีเลยครับ
ต่อไปก็จะรอ
ยืนยันเลยเหรอ
ครับ
จากใบหมอเลยนะ
ครับใบหมอบรรยายงานแพทย์เขาบอกแล้วว่าผมไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วที่ต่อมน้ำลายกับต่อมน้ำเหลือง
รายงานแพทย์ยืนยัน
โอ้โห
ผมหมดแล้วเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
จากแต่ก่อนที่ผมไปเจอคุณพ่อนี่คือนอนแบบแทบจะหมดแรงจะหมดลมหายใจประงาบประงาบเลยนะฮะ
ครับ ครับประงาบประงาบแล้วตอนนั้นโทรมหนักหน่อย
สามเดือนนี่คือล่าสุดยืนยันนะครับว่ามะเร็งไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
จากใบหมอยืนยันเลยหรือเปล่าครับ
ใบหมอยืนยันเลยครับ
เอารอบหลังเอามาให้ดูด้วยนะตรงนั้นเนาะ
ไม่
ครับครับเดี๋ยวรอบหลังจะเอามาให้ดูด้วยครับ
โอ้โหยินดีด้วยยินดีด้วยกับคุณ
สุดยอดสุดยอดสุดย้อด
โอ แม่บ้านบอกสุดยอดเลย <laughs> แล้วก็บอกว่านอกจากมะเร็งดีแล้วอย่างอื่นดีไหมครับ
ดีครับ
เช่นอะไรบ้าง
เอ่อขับปัสสาวะดี
ต่อมลูกหมาก
ตอนน้ำหมากก็ดีแล้วทีนี้เอ่อระบบขับถ่ายของผมจากอ่า เป็นนิชิดวงไอ้ไอ้ฝักมะขามเดี๋ยวนี้เป็นไอ้แท่งกรุงเทียงแล้ว
โอ้แต่ก่อนต้องห้อยอะไรของยกที่ที่ฉี่ใช่ไหม
แต่ก่อนแต่ก่อนนะอ่าเป็นติดเอ่อติดเชื้ออยู่ที่กระเพาะปัสสาวะ
ต้องถุงวิเศษ
โอ้ตอนนี้ไม่ต้องห้อยแล้วนะ
ไม่ต้องห้อยแล้วครับ
ปกติเหมือนคนปกติเลย
ครับ
ความดันก็เป็นไงครับตอนนี้
ปกติเบาหวานปกติ
น้ำตาลก็เออน้ำตาลเลยก็ปกติความดันร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
โอ้โห
ร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเอง
ใช่ไหม ร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
น้ำตาลนี่น่าจะอยู่ร้อยร้อยยี่สิบเหมือนกัน
โอ้โหลงปกติเกือบหมดเลยนะ
ครับ
ตอนนี้เท่ากับว่ามะเร็ง หายเลยใช่ไหมครับตรงนี้ถือว่าหายเลยนะ
หายครับหาย
โอ้โหอัศจรรย์มากเลย นะฮะแล้วก็โรคต่างๆที่ว่ามาเบาหวานความดัน
ลดลงไปเยอะ
นะฮะแล้วก็ต่อมลูกหมาก
ครับ
ดีขึ้นหมดเลย
ครับ
ตอนนี้กลับมาเหมือนสภาพปกติเลยนะฮะเหมือนปกติเลย
แข็งแรง
แข็งแรงมาก
อย่างนี้
แสดงความยินดีด้วยครับคุณลุงครับนะโอ้โหเยี่ยมเลยครับฝากความมั่นใจถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ท่านใดที่มีความสงสัยท่านอย่าคิดมากครับ ผมเนี่ยมาเจอครั้งแรกผมตัดสินใจซื้อเลยเขาก็บอกว่าแพงแพงแต่ผมบอกว่าซื้อสุขภาพซื้อชีวิตไม่ต้องกลัวหรอกครับมันไม่แพงเท่าไหร่ แล้วเวลามันหายมันดีขึ้นเองเนี่ย แล้วคุณจะไปลงทุนซื้อที่ไหนได้อีกครับซื้อสุขภาพไม่มีนะครับไม่มีขายโรงพยาบาลก็ยังไม่ขายให้นะครับถ้าเมื่อท่านดื่มน้ำ Power One ของเราแล้วท่านก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
เอาว่าวัน
มียึดมั่นได้เลยว่าท่านสามารถแนะนำคนอื่นได้เลยว่า ทุกคนจะแข็งแรงเหมือนเหมือนที่ตัวผมเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
น้ำจังได้เป็น
ขอบคุณมากครับที่เป็นวิทยาทานให้คนรุ่นหลังได้ดื่มกินกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับน้ำนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมนี่แหละครับน้ำยี่ห้อเดียวนี่แหละครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ